ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ อ่า สมาชิกนะครับ นักลงทุนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องว่า หุ้นแบบไหนนะครับ ถึงเรียกว่าเป็นหุ้นเติบโตนะครับ หุ้นแบบไหนถึงเรียกว่าเป็นหุ้นเติบโตนะ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คง กำลังมองหาหุ้นเติบโตแล้วก็อยากรู้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้ผมก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะ ผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ก็เพจ ช่อง YouTube ของเรานะนายแว่นลงทุนนะครับ ก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการลงทุนและอาจจะมีเนื้อหาทางด้านอื่นๆมากขึ้นนะครับ เพราะว่าผมก็คิดว่าจะ พยายามปรับปรุงช่องให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ว่าก็อาจจะมีบางอย่างที่ผิดพลาดก็ขออภัยเอาไว้ล่วงหน้านะครับ อ่า แล้วก็ทีนี้พอดีผมจะมีสมาชิกนะครับ ระบบสมาชิกนะ อย่างเงี้ยเป็น member นะ อย่างเช่น อัพยูร้านขนมหวานเป็นยังไงบ้างนะ ไอเดียการลงทุนนะครับ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหุ้นรถ เขาเรียกว่าประมูลรถ หุ้นวัฏจักร ยางพารานะครับ หุ้นโรงแรม หุ้นหมื่นล้านตัวต่อไป อะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยผมก็ขอสงวนไว้สำหรับสมาชิกที่เลี้ยงกาแฟนะครับ ซึ่งท่านสามารถสมัครได้ก็เข้ามาในคอมพิวเตอร์ หรือว่ามือถือก็ได้นะ แล้วกดที่จอย นะครับ ตรงเนี้ยก็จะเข้ามานะครับ แล้วเราก็จะมีเลี้ยงกาแฟ มีแก้วเล็ก ห้าสิบ บาท แก้วใหญ่ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถามว่าต่างกันยังไงก็ต้องบอกว่าไม่ได้ต่างกันนะ ขึ้นอยู่กับกำลังศรัทธาเนาะ เพราะผมก็จะมีทีมงานที่ เป็นเด็กๆอะไรเงี้ยนะ เพื่อที่จะสนับสนุนเขา เพราะว่าจริงๆเงินที่ผมได้ตรงนี้ผมบอกเลยว่ามันน้อยมากๆนะ น้อยมากๆนะ แต่ก็อยากทำนะ คืออยากสนุกอยากพูดคุยกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหานะครับ <coughs> ก็ เรียนเชิญนะ ใครอยากสมัคร หุ้นเติบโตแบบหุ้นแบบไหนเติบโตแบบไหนไม่เติบโตนะ ก็จากประสบการณ์การลงทุนเนาะ อย่างอ่าจากปี สองพันสิบ นี่ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะ ก็คือผมพบเจอบ่อยก็คือหุ้นมันไม่โตจริงนะ หุ้นไม่โตจริงก็คือแบบประมาณว่าหุ้นปั่นนะ หุ้นปั่น ทีเนี้ยสำหรับหุ้นปั่นเนี่ย อ่า มันก็จะเป็นหุ้นที่มีการเปลี่ยนแปลงของราคาแน่นอนแหละ ที่มันแบบผิดปกติ นะครับ ที่มันจู่ๆก็ชูดขึ้นไปแล้วเราก็ไล่ซื้อกัน พอเราไล่ซื้อกันเราก็ติดดอยเนาะ แล้วก็เป็นหุ้นที่มันไม่ได้มีพื้นฐานนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นแบบเนี้ย ปัจจุบันเนี่ยเขาก็อาจจะทำน้อยลงแต่ไปทำขาลงแทนไป short แทนนะ short แล้วก็ไปรับหุ้นคืนในราคาต่ำๆนะครับ ถ้ามีการแบบว่าคล้ายๆว่ารู้กัน ผมไม่อยากจะใช้คำว่ารู้เห็นเป็นใจกันนะ รู้กัน อ่า อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดการเอาเปรียบ ซึ่งหลายๆที่ในในประเทศต่างๆ ล่าสุดก็จีน โบรกเกอร์จีนเขาก็เข้มงวดควบคุมนะ เกาหลีใต้นี่ห้ามเลยนะ ห้ามเลย นะครับ ซึ่งทำแบบเนี้ย ผมว่าไม่ไม่ยุติธรรมนะ ไม่ยุติธรรม คนที่ทำอยู่ก็ อ่าขอให้หยุดนะอย่าไปทำเลยเนาะเราทำสุจริตดีกว่านะอย่าไปคดอย่าไปโกงใคร เพราะว่าของพวกเนี้ยมันบันทึกไว้ในจิตเรานะสมมุติเราบอกว่าเอ้ยเราไม่เคยโกงใครแต่จริงๆแล้วเราโกงเนี่ย เราก็รู้ของเราถูกไหมมันเราไม่สามารถห้ามไม่ให้จิตมันบันทึกได้ว่าเฮ้ยผมไม่ได้โกงใครนะ มันห้ามได้ไหมผมถามแค่นี้ง่ายๆ สมมุติว่าคุณไปเตะแมวจนแมวบาดเจ็บสาหัสเนี้ย คุณบอกว่า อ่ามีหลักฐานไหมมีกล้องวงจรปิดไหม ว่าผมเตะแมวจริงอ่า ไม่มีหรอก คุณจะช็อตคุณจะเน็กเลขช็อต มีไหมหลักฐานไม่มีแต่ถามว่า คุณห้ามไม่ให้ไม่ให้คุณรับรู้ได้ไหมว่าคุณทำ คุณห้ามได้ไหม ไม่ให้คุณรับรู้อะว่าคุณไปเตะแมวมา ว่าคุณทำเน็กเลขช็อตคุณห้ามได้ไหม ห้ามใจตัวเองได้ไหมมันไม่ได้นะ เรารู้อยู่แก่ใจนะครับอย่าทำนะครับอย่าทำโอเคมาต่อนะ ก็โตจริงไม่โตจริงมาดูกันนะครับอันดับแรกหุ้นไม่โตหุ้นไม่โตจริงเนี่ยมีกำไรแต่ว่าส่วน อ่ามักมักไม่มีกำไรนะแล้วก็ ผลประกอบการแต่ว่าหุ้นโตจริงผลประกอบการจะดีขึ้นเรื่อยๆนะซึ่งแต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาก็ทำหลอกเนาะอย่างเช่นกรณีที่ว่ามีกระแสเงินสดติดลบเยอะๆ ตอนนี้ก็โดนไปสองตัวแล้วนะผมไม่บอกชื่อหุ้นก็แล้วกันเนาะแล้วก็มีการหนีไปต่างประเทศแล้วก็สุดท้ายก็จับ จับแพะหรือเปล่าผมไม่รู้หรือว่าจับแค่ตัวลูกน้องอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้นะผมว่าความน่าเชื่อถือของตลาดทุนไทยอ่ะมันจะไม่ดีนะ ขอเถอะนะใครทำผิดก็ต้องยอมรับผิดแมนๆหน่อยเวลาทำเรายังกล้าทำนะเวลารับเราต้องกล้ารับนะครับ อ่ะทีนี้ก็บอกว่า ถ้าหุ้นโตจริงผลประกอบการจะดีขึ้นเรื่อยๆกระแสเงินสดเป็นบวกนะครับแล้วก็มันก็จะโตขึ้นนะครับแต่ถ้าหุ้นที่ไม่โตจริงปั่นชั่วคราวหลังๆก็จะขาดทุนนะ อ่ะทีนี้ข้อที่สองนะครับราคานะครับการเปลี่ยนแปลงของราคานะครับถ้ามีหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยมันนิ่งๆมานานนะหรือภาษาหุ้นบ้านเราเรียกว่าไซด์เวย์นะ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งราคาหุ้นมันพุ่งพุ่งขึ้นบวกวอลลุ่มหนาแน่นอ่าอันเนี้ยแน่นอนว่ามีคนสนใจหุ้นตัวนี้แหละนะชัวร์ นะแต่ว่าราคาขยับขึ้นเพราะวอลลุ่มหนาแน่นเนี่ยเราแยกออกได้ไงว่าเฮ้ยนี่มันมันขึ้นจริงขึ้นหลอกนะ ย้อนกลับมาที่พื้นฐานของกิจการครับย้อนกลับมาที่พื้นฐานของกิจการนะถ้ากิจการพื้นฐานดีเนี่ยมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเช่นหุ้นส่งออกกุ้งตัวหนึ่งนะเมื่อก่อนผมลงทุนนะอุ้ยราคาหุ้นขึ้นผิดปกติเลย นะครับมีคนมาเก็บมาทำแต่แล้วพอแบบเออผมรู้พื้นฐานไงตอนนั้นราคาก็ขึ้นไปแบบถึงประมาณสักผมซื้อแค่ประมาณ สองสาม บาทมันขึ้นไป สี่ห้า บาทผมได้กำไรแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วผลประกอบการมาจริง นะครับมาจริงแต่ว่าพอพวกหุ้นพวกนี้มันออกแนววัฏจักรผันผวนนะ พอแบบว่าคล้ายๆว่า อาจจะเกี่ยวกับค่าเงินบ้างเกี่ยวกับการกิจการทางการค้าบ้างอะไรเงี้ยเราก็ต้องขายออกมานะเพราะว่าเราต้องรู้ว่าเราเก็งกำไรหรือว่าเราลงทุนระยะยาวนะไอตัวลงทุนระยะยาวผมก็มีนะ อ่ะ เดี๋ยวนะครับ ก็ช้านิดนึงนะก็อย่างที่ผมบอกอะเนาะว่าเราอย่าไปคดอย่าไปโกงกันเลยนะนะอ่ะข้อที่สองราคาเปลี่ยนแปลงผิดปกตินะครับเรารู้พื้นฐานเนี่ยข้อที่สามนะข้อที่สามคือเฮ้ยหุ้นปั่นมันจะจบรอบเร็วนะแล้วก็ไม่ต่อเนื่องนะคือข้อเนี้ย มันเป็นแบบว่าโอ้แต่ทำไมคนถึงติดกันประจำอะเนาะถ้าที่รู้ก็รู้ว่าเฮ้ยหุ้นปั่นมันไม่ยั่งยืนนะครับจบรอบเร็วคนแห่เข้ามาสนใจพอ เสร็จแล้วก็ปล่อยของปล่อยของก็จบนะ ข้อสรุปนะครับหุ้นโตจริงไม่โตจริงเนี่ยสังเกตไม่ยากเลยนะยึดหลักใหญ่ใจความคือพื้นฐานกิจการนะครับพื้นฐานกิจการว่าถ้ากิจการดีกำไรโต แล้วราคาตอบสนองโอเคนะแต่ถ้ากิจการไม่ดีขาดทุนหรืออาจจะ มีกำไรก็จริงแต่เป็นกำไรทางบัญชีมีกระแสเงินสดที่ไม่จริงเก็บเงินไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยหลีกเลี่ยงแล้วผู้บริหารเนี่ยที่เข้ามาตั้งใจเข้ามา ทำบริษัทให้ดีกับตั้งใจเข้ามาโกยเงินโกงเงินคนเนี่ย จุดเริ่มต้นมันไม่เหมือนกันนะจุดเริ่มต้นมันแตกต่างกันผลลัพธ์ก็แตกต่างกันดูตัวผู้บริหารเป็นหลักใจใจความสำคัญนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะแล้วก็ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ได้นะกับพอดีอันนี้ผมเข้าหน้าแอดมิน subscribe ก็ได้นะผมก็มี หรือว่าเป็นสมาชิกแค่เดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นแหละเนาะแล้วก็จะได้เขาเรียกว่าดู คลิปที่อาจจะเป็นความรู้นะไม่ได้เน้นใบนะใบหุ้น <laughs> ไม่เน้นใครใครอยากจะได้ใบหุ้นอะไรก็ไปที่อื่นนะ อ่าตรงนี้ คือไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้นี่นะคือหมายว่าท่านท่านมาผิดที่อ่ะนะ โอเคนะครับอันนี้ก็แนะนำหนังสือด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีหนังสือเล่มใหม่นะครับยังไงก็ติดตามกันได้คลิปนี้เท่านี้สวัสดีครับ